สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเดินดูทุเรียนแปลงหลังบ้านอีกสัก คลิปหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆคนสอบถามมาว่าทุเรียนทุเรียนแปลงนี้คุณเนมใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ปุ๋ยสูตรอะไรในการดูแลเขาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าใบมันจะออกยอด ยาวมากนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นผลดีไหมยาวขนาดนี้ก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่กิ่งมันจะอ่อนนะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับ แปลงนี้เนี่ย อายุได้สามปีนะครับปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น ตัวยี่สิบแปดแปดนะครับยี่สิบขีดแปดขีดแปด ผสมกับตัวแคลเซียม ไนเตรตนะครับก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สองตัวนี้ผมจะบวกกันนะครับบวกกันตลอดเลยเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยเฉลี่ยก็เดือนละหนึ่งครั้งในการใส่นะครับแปลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสมอกันนะครับยาวไปนู่นเลยนะฮะ ประมาณสองร้อยกว่าต้นแปลงนี้ก็เตรียมการว่าจะเอาลูกปีนี้นะครับ ทีเนี้ย ข้อเสียของมันนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อเสียหรือเปล่านะครับหลายๆคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นี่แหละก็คือข้อเสียเวลาเราใส่ปุ๋ยตัวที่มันมีไนโตรเจนสูงๆใบเขาก็ออกมา ในลักษณะนี้ แตกยอดที่ยาวแบบนี้นะครับแต่ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่ข้อเสียหรอกเนาะเวลามันแตกกิ่งยาวๆเงี้ยนั่นก็หมายความว่าพุ่มมันจะยืดออกได้ไกลขึ้นอ่ะ ทรงพุ่มมันก็จะกว้างเร็วขึ้น นะครับทีเนี้ย ปุ๋ยยี่สิบแปดแปดบวกกับสิบห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยเราใส่ เดือนละหนึ่งครั้งนั่นคือทางดินนะครับทางดินส่วนทางใบทางใบผมก็ฉีดธาตุรวม ธรรมดาเลยนะครับฉีดแค่ธาตุรวมธรรมดานี่แหละธาตุรวมเป็น ปุ๋ยน้ำทางใบนะครับเอาไว้ฉีดเข้าที่ใบเป็นปุ๋ยแบบคีเลตเป็นปุ๋ยน้ำผสมน้ำฉีดเข้าที่ใบ นะเป็น แบบรวมธาตุอาหารมาเลยนะครับ มีธาตุรองธาตุเสริมอยู่ในขวดเดียวแหละนะครับก็ฉีดเข้าไปที่ใบ ก็เฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับเดือนละหนึ่งครั้งเหมือนกัน ตอนนี้ ใบเขาอยู่ในลักษณะเนี้ยอ้าวผมก็ มองว่ามันอ่อนเกินไปนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่อนเกินไปก็อาจจะต้อง ฉีดทางใบพวกแมกนีเซียมเสริมแล้วก็ทางดินทางดินเนี่ยก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะเปลี่ยนสูตรใหม่ ก็จะเป็นสูตรเสมอแทนทีนี้ เหตุผลนะว่าทำไมถึงเป็นสูตรเสมอนะครับ ก็เพราะว่า เราอะช่วงเนี้ยมันมันฝนตกเยอะนะครับตัวไนโตรเจนมันสูงอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับ ตัวไนโตรเจนมันสูงอยู่แล้วโดยธรรมชาติเราก็อ่าไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะ ใส่เยอะมันก็จะออกใบออกกิ่งยาวไปอย่างนั้นแหละนะครับทีนี้เราก็เปลี่ยนสูตรเป็นสูตรเสมอ ผมก็จะใส่สูตรสิบห้าเสมอเพื่อที่จะ ลดตัวหน้าลงมาหน่อยเพื่อให้ กิ่งมันแข็งแรงขึ้นสักหน่อยนึงนะครับ ใบก็โอ้โอเคนะครับเห็นไหมใครที่ชอบสายใบใหญ่นะครับเทคนิคการฉีดปุ๋ยทางใบขยายใบใส่ปุ๋ยเนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับย้อนหลังไปนิดนึงประมาณสักคลิปสองคลิปนี่แหละ ก็เจอนะครับ ใบเขาก็ออกมาประมาณนี้แหละนะครับ ปุ๋ยทางดินทุกอย่างนะครับผมจะใส่ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ย เดือนละหนึ่งครั้งแค่นั้นนะครับ ต้นนี้ใบแก่ก่อนเพื่อนเลยนะครับโคนโคนใหญ่มากนะครับ ดูโคนนี่นะครับใหญ่มากเลย ติดลูกได้แล้วนะครับเนี่ยติดลูกได้แล้วสามปีนะ เดี๋ยวเราสะสมอาหาร ทำใบให้มันสมบูรณ์ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ได้พาเดินไปโซนนู้นสักทีนะครับฝั่งนู้นอ่ะมันเดินยากค่อนข้างที่จะเละเทะหน่อยเวลาฝนตกนะครับ ผมก็เลยเดินได้แค่ช่วงนี้แหละเพราะว่าตอนที่ผมทำวิดีโอเนี่ยผมก็ทำคลิปแค่ เนี่ยต้นแถวๆเนี้ยเพราะว่ามันมีตอไม้เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็น ต้นเดิมนะครับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปนู่นดูนะครับลองเดินไปโซนข้างหลังนู่นดูเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพาเดินดู ส่วนเรื่องของการ ฉีดยาแมลง ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็มีเรื่องของหนอนเจาะต้นนะ หนอนเจาะต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายระวังดีๆนะครับมันจะเป็นขุยออกมาแล้วก็มีน้ำเยิ้มตอนเช้าหนอนเจาะต้นแล้วก็เรื่องของ เชื้อราทางดินทางระบบรากนะครับไตรโคเดอร์มาอย่าได้ขาดนะช่วงฝนอย่างนี้ จะโรยเป็นผงก็ได้หรือจะผสมน้ำราดหรือจะปล่อยกับสปริงเกอร์ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับยังไงก็ได้ เนี่ยใบ ก็ประมาณนี้โอเคนะครับ ใครที่ชอบสายใบใหญ่เนาะผมมองว่าใบใหญ่สังเคราะห์แสงได้ดี เก็บอาหารได้เยอะปรุงอาหารได้เยอะมันก็เลี้ยงต้นให้โตไวเพราะว่าทุเรียนผมแต่ละแปลงเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยแหละนะครับ ทำใบมันอย่างเงี้ย มันโตไวนะครับโตไวจริง เห็นไหมครับดูโคนดิ ใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราย้ายไปโซนนู้นดูนี่เอกลักษณ์นะครับตอไม้ต้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดู ต้นนี้สักหน่อยพอดีเดินผ่าน เป็นต้นที่เสริมขาไว้นะครับ ต้นไหนที่เสริมขามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เนี่ยดูแข็งแรงดี ขาสองขา เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเนี่ยเหมือนต้นเดียวกันแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนึงมันก็จะ เวลาต้นนี้ขยายออกมานี่ขยายไปมันจะเป็นเหมือนโคนใหญ่มากนะ ก็เนี่ยเป็นผลดีที่เราเสริมขาชิดกัน แบบใกล้ๆอ่ะนะครับมันจะเป็นโคนเดียวกันเลย ส่วนการฉีดยาแมลงแล้วก็เรื่องของโรคนะครับ ก็ ให้มองตามอาการนะครับ ผมจะมองตามอาการเมื่อมันมีการแตกใบอ่อนออกมา นั่นก็หมายความว่า พวกแมลงก็จะเข้ามา อย่างเช่นเพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไฟพวกนี้แต่ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยมีเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟไม่ชอบน้ำ แล้วก็ พวกของเชื้อราทางใบทางใบก็ไม่มีส่วนมากจะเกิดที่ระบบราก ตรงไหนน้ำขังมันก็จะเกิดที่ระบบราก มาโซนฝั่งนี้จะเป็นต้นมินิ เป็นต้นพันธุ์ขนาดเล็ก นะครับใครที่ใครที่จำได้ตั้งแต่ผมปลูกครั้งแรกๆเลยนะครับ เดินไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นนี้ล้มพัดเกือบล้มนะครับ พอดีได้ขาช่วยไว้เนี่ยรู้สึกแอนแอนเลยนะครับนี่มันแอนเลย มันเหมือนทุเรียนมีอายุไหมครับท่านท่านผู้ชมมองดูเนาะทุเรียนสามปีมันเหมือนทุเรียนมีอายุนะ ดูมีการแตกลายอะไรเนี่ย นี่แหละก็คือมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่แปลงเนี้ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ขาดนะครับปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ขาดเลยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่แกลบขี้วัว พวกเนี้ยใส่อยู่ตลอดนะครับสมมุติว่าอาต้นนี้ นี่เลยหว่านตรงหญ้าเขียวๆนี่เลยนะใส่มาแถวๆข้างนอกนี่เลย เดี๋ยวล่อให้ระบบรากเขาออกมาทีนี้แหละโอ้โหแตกยอดดีมากนะครับ มาฝั่งนี้ก็ เป็นมินิถ้าเกิดเปรียบเทียบอายุจริงๆคำว่ามินิเนี่ยหมายถึงต้นพันธุ์มินิอ่ะที่ที่ อ่าเปลี่ยนยอดผ่านการเปลี่ยนยอดมาได้ใบประมาณสัก สี่สห้าใบบนต้นนะครับมีแค่ฉัตรเดียวอ่ะยอดเดียวก็เอามาปลูกเลยนะครับก็จะได้พวกนี้ ถ้าเฉลี่ยจริงๆแล้วอายุเนี่ย โซนฝั่งเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยน้อยกว่าที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้หนึ่งปีนะ เนี่ยดูสภาพใบนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเสมอกันแล้วก็เรื่องของการใส่ปุ๋ยเทคนิคการจูนใบอะไรเนี่ยผมก็ทำไว้ให้เหมือนกันลองเลื่อนดูนะครับถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่เนาะ ทำให้มันแบบออกยอด เสมอเสมอกัน มาฝั่งนี้โซนนี้น้ำขังนะครับโซนนี้น้ำขังเมื่อก่อนเนี่ยผมยังไม่ปรับพื้นที่น้ำมันขังเพราะว่ามันเป็นสวนยางเก่า ดูสภาพต้น ดูสภาพต้นมันไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่เห็นไหมครับประมาณยี่สิบกว่าต้นเนี่ยอยู่ในโซนเนี้ย น้ำมันขัง เวลาฝนตกมามันมาขังอยู่ตรงเนี้ย ขาวหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ทำโคกใหม่ทำทางน้ำใหม่ นะครับเอารถไถเข้ามาปรับให้น้ำมันไหลออกไปข้างนอกนู่นทีนี้ก็ โดนสวนยางข้างๆบ่นแล้วทีนี้ ปล่อยน้ำออกมาทำไม ยางตายหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนหน้าแล้งเขาดีใจนะเพราะว่าเวลาผมให้น้ำให้อะไรเวลาน้ำมันล้นโคกออกไปมันไหลไปใส่ต้นยางเขาอะต้นยางเขางามมากเลย แต่หน้าฝนอะ โดนน้ำขังนะครับซึ่ง อันที่จริงมันไม่ได้ออกจากสวนผมหรอกนะพื้นที่เขามันก็เป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วนะครับข้างล่างตรงนู้นนะครับน้ำมันก็ไหลมาทุกทิศทุกทางแหละมันก็ไหลรวมกันมาที่นี่แล้วก็ไหลลงไป ข้างล่าง โอ้ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ฝั่งนี้เป็นต้นคู่นะครับฝั่งนี้เป็นต้นคู่ ต้นคู่หมดเลยนะครับโซนนี้ถัดไปข้างในนู่นก็จะเป็นแปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่ รวมๆกันแล้วอยู่อยู่ที่เนี่ยนะครับ อยู่อยู่ที่แปลงเนี้ยก็จะมีทุเรียนแปลงใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบต้น แปลงนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบต้นนะครับ เนี่ยก็มีขาด้วยนะเสริมขาไว้เห็นไหมครับอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูโอ้อันนี้จริงอ่ะหน้าฝนไม่ควรขึ้นมาเหยียบบนโคกนะแต่ว่าผม ขึ้นมาถ่ายวิดีโอให้ดู เพราะว่าดินมันค่อนข้างที่จะนุ่ม เนี่ยที่ผมใส่ขี้แกบไว้นะครับขี้ไก่แกบไว้เห็นไหม มีแกบมีอะไรเต็มเลยแล้วก็ไส้เดือนเยอะมากนะครับไส้เดือนนี่ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยรากเขาก็จะลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาช่วงหน้าฝนเนี่ย รากเขาจะลอยขึ้นมาข้างบน นะครับรากเขาจะลอยขึ้นมาข้างบน อ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับ แปลงนี้ก็เอาพืชพี่เลี้ยงออกแล้วแหละนะครับเอากล้วยเอาอะไรออกแล้วเพราะว่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เอาไว้รถรถฉีดยาวิ่งแต่ดูแล้ววิ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าหน้าฝนมันเละ นะมันต้อง รออีกนานหน่อยอะนะครับเพราะว่าผมปรับดินใหม่ ข้างบนนู้นมันมันเป็นเนินสูงผมก็เอารถไถดันดินมาดันดินมาเอามาใส่แถวที่มัน เป็นน้ำขัง ต้องแบบนี้นะครับ ทำสวนทุเรียนจะปล่อยให้น้ำขังไม่ได้ขังโคลนสองวันเนี่ยมันก็มีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะไม่มีทางน้ำไปจริงๆอ่ะ เราขุดเป็นร่อง ขุดเป็นร่องเลย นะครับแล้วก็ทำร่องรับน้ำไว้ตรงท้ายสวนแล้วก็ใช้ ปั๊มน้ำดูดออกนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยไม่จัดการอย่างเงี้ยทุเรียนเราทำไม่ได้ผลหรอกนะครับนี่ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าทุเรียนมันเป็นพืชที่เซนซิทีฟมาก อะไรนิดๆหน่อยๆก็มีปัญหานะ เดี๋ยวฝนออกก็จะไล่แต่งกิ่งออกไล่แขนงข้างในเห็นไหมครับแขนงข้างในเยอะมาก เนี่ยเขาพร้อมแล้วมีแขนงมีอะไรข้างในแสดงว่าเขาพร้อมนะ พร้อมที่จะใกล้และใกล้ที่จะออกดอกได้แล้ว สายน้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับเป็นหัวน้ำหัวเดียวอยู่เลย ก็เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนปีนี้แหละ โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ